สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำตัว non-contact Infared Thermometer นะครับของแบรนด์ เอช ที ไอ ก็ตัวนี้จะใช้ถ่าน เอ เอ สอง ก้อนนะครับ จะมีเป็นระบบ Auto Shutdown ถ้าไม่ได้ใช้ เจ็ด วินาที สามารถเก็บ log ข้อมูลไว้ได้ทั้งหมด สามสิบสี่ ข้อมูลนะครับ ตัวนี้จะวัดได้ทั้ง สอง แบบก็คือทั้งแบบเป็น Body Temp แล้วก็จะเป็น Surface Temp นะครับผมอ่าตอนนี้แกะกล่องออกมาก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวถ่านแบตเตอรี่ เอ เอ สอง ก้อนเนี่ยจะมีมาให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัวรุ่น เอช ที ไอ แปดสองศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้วัดอุณหภูมิ body เนี่ยวิธีการใช้งานง่ายๆเลยคือหลังจากเราใส่ถ่านไปแล้วเนี่ยเรากดตัวยิงตัวนี้นะครับ หน้าจอจะ on ขึ้นมานะครับ โหมดตอนนี้อยู่ที่ Surface วิธีการเปลี่ยนกลับมาเป็น Body เพื่อที่วัดอุณหภูมิของร่างกายปกติให้กดปุ่มโหมดตรงกลางนะครับ ตรงนี้หนึ่งครั้งจะเปลี่ยนเป็นโหมด Body นะครับ พอยิงที่ผิวร่างกายปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นเป็นปกตินะครับ สามสิบหกจุดสาม ไม่มีไข้นะครับ แต่ถ้าไปยิงของที่เป็นอุณหภูมิร้อนๆ ก็จะขึ้นแดงเป็น High นะครับ ถ้าใช้โหมด Body อยู่แล้วขึ้นเป็น High เนี่ยนั่นหมายถึงว่าอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบสาม องศา ฉะนั้นจะไม่ขึ้นเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าเราต้องการจะวัดพื้นผิวของวัตถุนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างก็คือเราจะมีเป็นทั้งกาแฟกับน้ำแข็งมาให้นะครับ เราลองมายิงกาแฟดู หกสิบจุดเจ็ด นะครับ อันนี้เราลองยิงน้ำแข็งครับ หนึ่งจุดสาม จะสังเกตได้ว่าตัวนี้ response ค่อนข้างเร็ว ยิงหนึ่งครั้งเนี่ย response rate มันจะอยู่ที่หลังจากยิงขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณครึ่งวินาที ศูนย์จุดสาม วินาทีนั่นเอง ซึ่งถือว่าค่อนข้างเร็ว เร็วอันดับต้นๆในตลาดเลยนะครับผม ตัวนี้มีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนภาษานะครับ จากภาษาจะมีสองภาษาเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับเปลี่ยนตัวค่าวัดอุณหภูมิจากองศาเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ และมีการตั้งอุณหภูมิเผื่อ อันนี้คือหมายถึงการยิงผ่านวัตถุต่างๆ ที่เราต้องเผื่ออุณหภูมิไว้สามารถตั้งได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าองศา แล้วก็ตั้งเปิดปิดเสียงได้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันปกติทั่วไป ตัวนี้สินค้าเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ กดค้างไว้สองวินาทีนะครับ จะเปิดปิดเวลาที่วัดตรงส่วนของ body เนี่ย ถ้าเกิดวัดที่อุณหภูมิปกติทั่วไปที่อุณหภูมิไม่สูง ที่ไม่ได้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ไฟ แอล อี ดี จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าหากวัด body ที่อุณหภูมิสูงกว่านั้นคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปด เนี่ยไฟจะขึ้นเป็นสีส้ม นั่นก็คือเริ่มมีไข้อ่อนๆแล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปคือมีไข้สูงเลยเนี่ยตัวไฟ แอล อี ดี จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ฉะนั้นเวลาการวัดไม่ว่าจะเป็นตรวจคนที่บ้านหรือว่าตรวจใช้ในลักษณะของโรงงานอุตสาหกรรมหรือออฟฟิศทั่วไปเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยจะขึ้นตรวจได้เช็คได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะครับ ยังไงสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวผมจะลงพวกสเปคข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์ให้อีกทีนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ